กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้เขาก็จะเข้าป่าอีกแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดหรือบ่เนาะมามาชมน้ำกันพี่น้อง <coughs> เอิก เอิกเอิก เอิกเอิก วู้ วู้วู้ ทางใด ได้ยินที่เสียงปูเพิ่นห้องเนี่ยพอลองเข้ามาสิมา หาเฮ็ดนั่นแหละเพิ่นมาก่อนแล้ว บ่ทัน ไหนสิเลอ บ่ว่าคุจิเราไปดำนี่เนาะ คุจิเราไปน้ำบ่ โอ้ เพิ่นคุจิเราไปน้ำเพิ่นว่า ไอคิวบัดรับซะ ไม่ใช่ยานนะ มาเพราะว่าไม่เห็นลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่นำอีก พัดว่าได้เก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย พัดว่าได้เก็บเห็ดไข่นะมีแต่ดอกใหญ่ๆเห็ดไข่นะป้า พันน่ะก็ได้ มันมานยังไข่ได้เนาะ สุกๆเด้อ โผดพายลูกหลาน
เอ๊ะเอกสารมันไม่มี
เห็ดปวกนะ โอ
ดอ้กน้อยๆ
อืม
บายดีพี่น้อง
ดอกนี้เนาะนะเพื่อนนะพี่น้องเอ้ย
ดอกน้อยๆอีปวกกระดอก
แท้นี่บ่ เข้าป่าอีกเลยพี่น้อง จักหยากเพิ่นก็จะไปทางใด เพิ่นหาคุจิหล่อจินาย เมาหมดมื้อนะมื้อนี่เนาะบ่เห็นเมื่อเฮือนนี่ คนจิหล่อบ่ เอาในไซนั่นน่ะ
น้องคนน่ะ
โอ้
เมื่อ เมื่องานงานนั่นเด้งานตู้นั่นเด้
โอ้ บ่ค่อยเห็นเพิ่นซะดอกคิดว่าลงกรุงเทพ
บ่ได้ลง แล้วแล้วเขาแล้วมา
อืม <coughs> เฮ้อ ได้หลายบ่เฮ็ดปวกนั่น <laughs> เออ พ่อเพิ่น
ดูคนที่รอ มันอะไรลายดอก
มาเบิ่งเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮ็ดน้ำเพิ่น โอ้เฮ็ดปวกพี่น้องโพดโพมโหฬาร
นี่ มึงมึงจุมันนะนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเท่าขี้ตานี่
นี่ จุมันนะนี่นี่ นี่
ตัวนี้แล้ว
ไอ้เบิ้งมันจะเปิดถอยในมือนี่นี่มาเห็นตรงนี้สี่มันเป็นนี่ นี่
นี่น้อยเนาะ
ปุ๊
โอ้มันหากะออก
นี่ ที่ปกเขาดอกออกขนาดนั้น
เออ มาน่ะแม่อย่ามาจีบมันนะ
เดี๋ยวน่ะไปเต้ยิ้มไหม คนที่รอก่อน
จิ้มนะ
ยิ้มไหมเฮ้ย
จิ้มนะ
ยิ้ม มันน้อยไปก็ยิ้มมันน้อยอ่ะ
<laughs> หัวควรนะพี่น้องเห็นตอนนี้เพิ่นก็หัวควรมันอีกได้
แบบนี้
เท่าขี้ตานี่เนาะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเอาใส่ถุงยาง
มันกำลังออกแถวเนี่ย
อืม
มืออื่นพอดี มืออื่นพอดีครับ
เจ้าเขาไปเบิ่งและสัญญาทางในนะ
ทางไหน
ทางในนั่น
ได้ทางไหน
แต่ขางหัวนั่น
หาหาไป
อืม
ได้อยู่ทางนั้นนะ
มาแบบมาเห็นลอตเตอรี่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ซะว่าโอ้ยไอคิวเอ้ยว่ะ
เออ ไอคิวมานำบ่
เออเอาจิ้ม
เออ
เออไอคิวมานำ ไอคิวก็นอนถ่ายอยู่เทียงพุ่น <laughs> ได้ในตีนจ้ะนะเจ้าก็เหยียบ
ใช่
เล่นในเหงาใหม่ เห็นบาวเตอร์ได้มาเมื่อเช้านี่
เอามาในเฮือนนะ
อ่ะ
มายังฮะ
จักมาลิมาเลยมายังหาเอื้อเองว่ะ
อืม เห็นเพิ่นอยู่ในเฮือนนั้น
อืม
เด่นก็ผู้อยู่ในเฮือนบ่
<coughs> อืม บ่เฮิงเติบเพิ่นกับเมื่อ
อืม
ที่เราก็มันยังบ่แดดปานใดเนาะ
แม่นคุยมันยัง
ถ้ามันแดดแห้งผมมันสิเห็นควาย
เป็นนาที
คุยมันยังบ่ออก
มันขึ้น
ไป
จนบ่เห็นพี่น้องเอ้
ใช่
ยดอกนั่นกะ อืม ดอกเห็ดปวก อืม เพิ่นเพิ่นจิ้ม <laughs> ดอกถอยยังนี่ยังว่าเป็นตาหัว คันบอกมืออื่นบ่จังเนาะมันจังสีโผล่ใหญ่เนาะ
อืม อืม
คิดว่าเป็นเห็นน่ะเจ้าเคยเห็นดอกใหญ่บ่เนี่ยดอกบานเอาในไสซะ
ปลาไว้น้ำตัวน้อยนะ บ่ ฮะ
ดอกบานนะ
ดอกบานนะอันได้ในป่านะเก็บในป่านั่นแหละ
ว่าอะไรกะ
อืม
บ่แม่นหามาเมื่อวานนะ หาหกดอกเอานะ
บ่ได้มาบ่
ได้หาหกดอกมือก่อนนะดิบ่แม่นหมูตัวนั้นมาจังเนาะ
อืม จังแหละจุ๋มบ่
ฮุบหูนี่แล้วก็อันนั้นนี่เด้ตัวเจ้าใส่แกงน้ำมันนี่
อืม
อืม เมื่อไหร่ล้างน้ำเกลือเอามันจังล้างไง ดอกมีเนาะน้อยๆ เออมาเห็นเมื่อเช้านี่เนาะนี่เนาะ
แม่น เฮ็ดแล้วเลยอันปลาให้มันใหญ่อีกว่ะ
เออ
ตอนแรกจังงั้นมาเบิ่งอีกว่ะ
โอ
พอดีตัวโทรมาแล้วก็เลยเลยมาก่อน
้
มาก่อนนั้นมาเบิ่งไว้ก่อนนะ
อืมดีนะเขาจับบ่เห็นเนาะองใดนี่เนาะ
เรื่องเขาเจ้ากำลังสิมาพี่แล้วแล้วบัดนี้เฮามาลัดแล้วเขาก็เลย
โอ้ พี่น้อง
ไปทางใหม่
สังเกตดี นี่ อืมพี่น้องอืม ดอกมันยังน้อยคือว่าเลยปวกมันหละเลยเนาะ เลยดอกน้อย
พวกเขาดอกคือว่า
แม่น
ดอก
อืม
เนาะ
ป้า พ่อเฮ็ดปวก เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปวก อืมเน่าทิมเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวได้อันนี้เอามาก็บ่เห็นเนาะ แม่บ่ อย่างมัน เน่าทิมเบิด เน่าทิมเบิดเน่าทิมเบิด อืม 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 เห็ดปวก ดอกมันยังแหน่นอยู่เนาะเราเอาก็ได้ หอยเดือนี่ เอาไปปล่อย อืมเน่าแม่ปะ ก็ มันเน่าพี่น้องเอ้ย
เห็นได้นะดอกอันนี้มึง เพื่อนก็มีอยู่
เหยียบไปเลยนะ
นี่นี่
โอ้ยพี่น้องนูเฮ็ดนะ
จุ่มเดียวเลย นี่
น้อย
อืม อืม
น้อยๆดอกงามเออพวกปากกากัน
<laughs> เอางัดบังดูเอางัดเอา ป้าพี่น้องเอ้ยให้ยางัดแบบนี้ เห็นสองดอกนี้ <laughs> เห็นสองดอกนี่วะ
ฮะ เห็นจุ่มเดียว
เห็นจุ่มเดียวนี่บ่
แม่น
อ่ะแล้วคือตาดีแต่ว่าเขามามันเหมือนยังเห็นเลย
<laughs> มืดเนาะ
เออ มือเคียงกับใบไม้แท้ๆ
ได้ดำดำดอกอะ
อืม
ดำดำน้อยๆ
อืม เห็นดอกเถาในเด้บ่นะเอาแต่มือซื่นมือหนึ่งนั่น
เออ มันกระดอกงามๆอยู่เลย
อืมยังเหมือนเหมือนเนาะ
ดอกน้อย
ไม่เห็นแต่มันนั่งเบิ่งก็
<laughs> มานั่งเบิ่งคักๆมันนะ อืมพี่น้องเอ้ยมาเหมือนก็ยังเห็น เซฟเซฟหาเฮ็ดจังไส
<laughs> เสียนเสียนายบ่
เออเซียนหาเฮ็ด
น่ะ
ปลา
งามอยู่ได้
อ่ะ งามเนาะ เซียนหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย งัดเฮ็ดพี่น้องเอ้ย งัดเฮ็ด
เป็นสินค้าเป็นจู้ก็ยังบ่เห็น
โอ้ปลา ดอกมาทางดอกดำเนาะ อืมอ้วนอยู่ได้
ดอกดำดอกน้อย นี่ดอกน้อยอย่างนี้
อืม พากันมาหาเห็ดพี่น้องจนค่ำเลย
บ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่หมูแดง
มือห้าโมงหกโมงแบบนี้
<laughs> พุ่งออกพุ่งออก พุ่งฝืน ใหญ่ออกใหญ่ออกแล้วมันค่ำเลย
เดี๋ยวสิแบบลงแบบลงบ่จะแย่เอาแย่
ยางสลายไขมัน
<laughs> ต่อพี่น้อง พูดจีเราอีกรอบแรง
นะเฮิงไวๆนี่
อืม มันตื่นแล้ว
ติดอยู่นะ
งงกันหลายหลาย พี่น้อง เฮ็ดพี่น้องมาพอเปรียวบ้านนี่ อืม อืมพี่น้องอืมเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ไปงัดตะหมูอยู่เด้อยินว่ากันนะเนาะมาค่ำๆกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่เด้อ อืม อืมพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดปวกปีหรือว่าเฮ็ดปวกไทยไทยฤดูกาลจะเบิดพี่น้องเอ้ย ฤดูกาลสิเบิดผลเบิด เบิดเฮ็ดว่าซั่นซะเนาะมันก็ดอกบ่ใหญ่ มันก็สิได้ออกน้อย อืม อืม <laughs> ผู้อยู่เที่ยงก็ห้อง ห้องสนั่นหวั่นไหวคิดว่าน้องคำโดดน้ำบ่เนาะหรือเท่าไร ปู่เอิ้นหา ปู่เอิ้นหาลานไผ่ ลานไผ่เป็นยังหลักเก็บเห็ดอยู่ <coughs> ตอนนี้ก็มาหอดเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย ได้ลายเติบเห็ดนั่นกะ มาหอดเที่ยงแรกก็สิพากันเมื่อเลยแหละค่ำเลย
นี่พี่น้องสรุป
เริ่มเห็ดพล
ได้อยู่บางถ้วยหนึ่งนี่แหละ
เฮเด้นี่
ดอกน้อยๆ
อืมดอกน้อยๆ
ให้ปกเขาดอก
อืม
คือเขามากินนี่พร้อมแต่เช้า
<laughs>
มาล่าเฮ็ด
ปลุกไอคิวตอนนี้พี่น้อง
ดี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  รับ
ไอคิวก็รับไปใส่ไปนำ
รับรับ รับสนิท
พ่อแม่ไปใส่มันเอาไปนำ ตอนนี้ออกมาหน้าหักคำนั่นแหละ
อืม คิวรับ
คิวรับเลยอะไรพี่น้องคลิปนี้น้องข้ามก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากเมืองฝากส้มต่อไปนะเลย กล่าวคำว่าสบายดี
มาจบที่ไอคิว
<laughs> ไอคิวรับ พากระห้องมาเลยยันไอคิวเปียกเขาก็สิพาเอาเมื่อกันบัดนี้